หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต สอนเรื่อง ธรรมแท้ หลวงปู่มั่นสอนศิษย์อยู่เสมอว่า ธรรมแท้ไม่ได้อยู่ในคำพูด ไม่ได้อยู่ในตำรา แต่อยู่ที่ใจอันรู้แจ้งและบริสุทธิ์ ธรรมแท้เป็นสิ่งที่สัมผัสได้ด้วยการปฏิบัติ มิใช่เพียงการฟังหรือท่องจำ ดังนี้คือแนวทางคำสอนของท่านตามลำดับขั้น ดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 ธรรมแท้เกิดจากการเห็นตามจริง ธรรมแท้ไม่ใช่สิ่งลึกลับ แต่เป็นความจริงของกายและใจที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบัน ทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปตามเหตุปัจจัย ผู้มีปัญญาย่อมเห็นความจริงนี้ โดยไม่ต้องอาศัยความเชื่อ แต่ด้วยการรู้ตรงตามสภาวะ ธรรมแท้มีอยู่แล้วในกายใจเรา รู้ตามจริงเท่านั้นก็เข้าถึงธรรม ข้อที่ 2 ธรรมแท้ไม่อยู่ในถ้อยคำ หลวงปู่มั่นเตือนว่า อย่าหลงในถ้อยคำ หรือถกเถียงธรรม เพราะถ้อยคำเป็นเพียงนิ้วที่ชี้ไปยังพระจันทร์ มิใช่จันทร์เอง ผู้มัวแต่ถกเถียงจะเห็นเพียงคำ ไม่เห็นธรรม ต้องภาวนาให้เห็นความจริงภายใน พูดธรรมพันเล่มก็ไม่เท่ารู้ใจตนเองสักขณะเดียว ข้อที่ 3 ธรรมแท้ไม่เกิดจากการเชื่อ แต่จากการภาวนา ศรัทธาเป็นเพียงจุดเริ่มต้น แต่การภาวนาเท่านั้นที่ทำให้เห็นธรรม หลวงปู่มั่นจึงเน้นให้ลงมือปฏิบัติ เดินจงกรม นั่งสมาธิ เจริญสติอยู่ทุกเมื่อ เพื่อให้ใจเห็นความจริงด้วยตนเอง ข้อที่ 4 ธรรมแท้คือความพ้นจากความยึดมั่น เมื่อจิตรู้เห็นตามจริงแล้ว ย่อมไม่ยึดมั่นในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส หรือแม้แต่ความคิด เพราะรู้ว่าเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน จิตจึงปล่อยวาง และเป็นอิสระจากเครื่องร้อยรัดทั้งปวง ปล่อยเมื่อใด ใจเป็นธรรมเมื่อนั้น ยึดเมื่อใด ใจเป็นโลกเมื่อนั้น ข้อที่ 5 ธรรมแท้คือความสงบเย็น หลวงปู่มั่นสอนว่า ธรรมแท้ไม่วุ่นวาย ไม่ต้องแสวงหาภายนอก แต่เป็นความสงบที่อยู่ภายในใจ เมื่อจิตหยุดดิ้นรน หยุดแสวงหา ก็จะพบความเย็นอันประเสริฐที่อยู่ตรงนี้เอง ใจสงบคือธรรมแท้ ธรรมแท้คือใจที่บริสุทธิ์ ข้อที่ 6 ธรรมแท้ไม่มีเกิดไม่มีดับ เมื่อปัญญาเห็นแจ้ง จิตหลุดพ้นจากอวิชชา ธรรมแท้จะปรากฏเป็นสภาวะที่ไม่เกิด ไม่ดับ ไม่ขึ้นกับกาลเวลา เป็นธรรมอันไม่ปรุงแต่ง ที่อยู่เหนือโลกทั้งปวง หลวงปู่มั่นเรียกสภาวะนี้ว่า ธรรมแท้ของพระอริยะ หลวงปู่มั่นสรุปว่า ธรรมแท้ไม่ต้องไปหาที่ไหน มันอยู่ในใจที่รู้เท่าทันทุกสิ่ง ถ้าเห็นใจ เห็นธรรม ถ้าไม่เห็นใจ ก็ไม่เห็นธรรมเลย